ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ ประกอบด้วย หนึ่ง นายณัฐนันท์ ศรีคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตวิทยา ประธานกรรมการ สอง คุณครูอัมพรชมพูวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ และ สาม นายบุญธรรมศรีวงศา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้า นายธนชิต ดวงราศี ตำแหน่งครูผู้ช่วย เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ภูมิลำเนาปัจจุบัน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านพวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จบจากโรงเรียนปราสาทวิทยาคาร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ระดับปริญญาตรี สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนร่วมจิตวิทยา อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หน้าที่ในการปฏิบัติการสอน เป็นครูผู้สอนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานวิชาการ ด้านงานทะเบียน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย หมวดที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผนของสถานศึกษาและทางราชการ ทำหน้าที่การอบรมสั่งสอนและอำนวยการสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยใจรักและจิตวิญญาณของความเป็นครู ด้วยคุณธรรมและจริยธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หมวดที่สอง การจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์หลักสูตรและมาตรฐานการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมกระบวนการคิด เลือกใช้สื่อ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ให้เข้ากับการเรียนรู้ของผู้เรียน อาทิเช่น การจัดการเรียนการสอนด้วยระบบการศึกษาทางไกล ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น Facebook อีเมล และ Google Meet เป็นต้น หมวดที่ สาม การบริหารจัดการในชั้นเรียน จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ที่ไม่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ให้มีความรู้ความเข้าใจที่มากขึ้น ผ่านกิจกรรมต่างๆ อบรมบ่มนิสัยให้นักเรียนมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงามต่อประเทศชาติและสังคม หมวดที่ สี่ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาและชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ปฏิบัติกิจกรรมตามภารกิจของการบริหารของสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมการทำงานเป็นทีม เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน อาทิเช่น การถวายความจงรักภักดี ในวโรกาสต่างๆที่ส่วนราชการหรือสถานศึกษาจัดขึ้น ร่วมสืบสานประเพณีทอดกฐิน การร่วมกิจกรรมทางศาสนา การปฏิบัติจิตอาสาเพื่อพัฒนาโรงเรียน เป็นต้น หมวดที่ ห้า ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยี พัฒนาตนเอง ศึกษาเทคนิคและวิธีการในการใช้ภาษาเพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งในการถ่ายทอดองค์ความรู้ การใช้ภาษาในการบรรยายในวาระโอกาสต่างๆ ของสถานศึกษาอาทิเช่น การรับหน้าที่อบรมประจำวัน พิธีกร หรือวิทยากรในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาเป็นต้น ในนามผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการณัฐนันท์ศรีคุณ และคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติในการรับชม และร่วมประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ สี่ ในวันนี้ ขอขอบคุณครับ